ไม่ถึง โดนนัดหนึ่งขา
จ้ากลับสิวะ <laughs> ไอ้จ้าวิ่งกลับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนาย Catzila เนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กๆและเยาวชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมคลิปกันเลย
เป็นข้าง
มันมีใครกล้าลงเนี่ย
ที่อยู่กูอะไรวะ
นั่นแหละ หนึ่งตี
<coughs>
โอ้โหไอ้โอม
โอ้ยลงมาแล้วมันลงมาแล้ว สองตีนะท้ายเมืองตีนึงไอ้หน้าเมืองหน้าเมืองท้ายเมืองวะหน้าเมืองดิ
ใครวิ่งพี่แมว
เอาเหี้ยไม่มีปืนเลยบ้านหลังเนี้ยไอ้บ้าเอ้ย
ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนอะ
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
เอาใช้ทำไม
เอาเว้ยเอาเว้ย
เย็ดแค่คูณแปด ใส่ลูกซองได้ไหมเนี่ย โอ้โหคาเรียบร้อยมีคาคูณแปด
โอ้โห ไอ้โอม ของแต่งกูครบเลยวะของขายของแต่งปะ
นี่
เดี๋ยวนะ
ยิงคนอื่นไม่ได้ยิงบอทไว้ก่อน
เฮ้ย
ใจเย็นเด้อ สวยงาม
ไอ้โอมไม่มีปืนเลยวะไอ้สัตว์
ปืนสั้นเอาไหม
มึงไม่ปืน มึงไม่มีปืนไปวิ่งล่อเป้า
เมียหนูหนูยังปืนสั้นอยู่เลยอะ
<laughs> โถชีวิตเข้ากี่บ้านแล้วลูก
เออ เอาปืนต้องหัว
เข้าทุกบ้าน
เอาเอาเวกเตอร์ไปก่อนเอาเวกเตอร์ไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
กระสุนมีน้อยน้อย
เออ ซ้ายซ้ายซ้าย
นี่ไงบ้านขวาบ้านขวาขวาก็มีนะ
หรอ
นี่เนี่ยบ้านขวาอยู่ตรงไหนเหอะ
เออบ้านขวา
เฮ้ยมีเสียงบ้านขวาวิ่งมาว่ะ
ในห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยวิ่งมาแถวบ้านแถวผมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ บอทหรือคน
น่าจะบอทบอททั้งนั้นเลยเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย ที่ขึ้นสามชั้นนะ
อืม มุมไม่มียิงเลย
โอ้ไอ้เหี้ยบอทยิงกัน น้ำตาจะไหล อ้าวเสร็จเป็นคนไทยด้วย บอทคนไทยว่ะ
มีใครเจอกระเป๋าสองไหมคะ
กระเป๋าสอง
กระเป๋าสอง
อยู่ไหนวะ
เนี่ยยังกระเป๋าหนึ่งอยู่เลยเนี่ยเกลือขนาดไหนเนี่ยทำไมหาอะไรไม่เจอเลย
หาอะไรไม่หาอะไร
วิ่งเลยไปบ้านไหนบอกก็ได้
หาอะไรไม่เจอถามจ่าเลยอะผมอยากได้อะไรเบิกจากจ่า จ่ามีทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมทิ้งกระเป๋าไม่ได้ครับของหนักนะ
ไม่เดี๋ยวมาแล้ว
เติมน้ำมันเต็มรถยัง
เต็มแล้ว จะไปสะพานดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เติมโซฮอนะ
สะพานนี่ไป
เฮ้ยไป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  เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงมึงเล่นมุกสะพานไม่ได้เลยไอ้เหี้ยนี่มัน
เอาพี่
เอ็ม วี พี
เออ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยจะเล่นน่ะเดี๋ยวฟังเสียงเอามันมาปุ๊บเดี๋ยวยืนเลย
ใช่เหรอมันใช่เหรอโอม
ให้ดิ เราก็ฟังเสียงเอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้โอมยืนอยู่ข้างบนไป
ครบยังเนี่ยครบแล้วโอเค
เดี๋ยวเรา พอพอลุกก็ลุกกันเลยให้โอมอยู่ข้างบนอยู่บน
เอาวะไอ้เหี้ย
ฟัง
กระบะหรรษาในหมวด เอ็ม วี พี มันคืออะไรวะ
บายบาย
อาจจะโดนหันซ้ายเหมือนกันได้พี่
เออกูก็ว่า
เฮ้ยถ้าภารกิจเนี้ยถ้า
เอายังไงสเต็ปไหนดีโอม
ไอโอมไปอยู่ข้างบนอะเราก็หมอบอยู่อยู่ข้างในอะ เฮ้ยไอโอมเลยไอ้บ้า โอมปีนขึ้นข้างบนเลย
โดนยิงดาวมา จะมีคนดึงไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดึงให้
โห
เฮ้ยจริงๆแต่เรานั่งอยู่ในกระบะอย่างนี้มันก็ไม่สังเกตเราหรอก
จริงๆเรานอนฟังเสียงก็ได้
โหมันไม่ได้ยินเลยดิ
ไม่ได้เออ
เสียงรถมันอยู่ไกล
คือมันเป็นรถ บิ๊กไบค์ขึ้นมาแบบวิ่งความเร็วอะร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบเงี้ยวิ่งสองร้อยอย่างไอ้จานเอฟมันก็ไม่ทันหรอก กว่าจะลุกกว่าจะอะไร
ไอโอมมึงมองเห็นจุด
อย่างน้อยก็
มองมองเห็น
มีสองเตีย
มองไอโอมมองเห็นระยะแค่สะพานแค่ไหน
เอาแค่
ปีนสะพาน
แค่เห็นใช่ไหม
เออเอาแค่เห็นนะเอาแค่เห็นว่ารถวิ่งผ่านมาลอง mark ได้ได้แค่ไหน
Enemies ahead!
โอ้ยสามร้อยกว่าเมตรไอโอมดูไอโอมดูแทนได้
อุ้ย เออ
นอนเลยเราอะ งานเกรียนต้องมา
มันจะเห็นแต่แต่มันยิงไม่ได้นะแค่เห็นอย่างเดียว
แหมกางเกงสวยนะเล็ก เทสถู
โอ้ยเฮ้ยดูบ้างดีดู ดูบ้างดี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 
มีระเบิด
ไอ
โอ้
ไฟนะ
โอ้ยไอสายหื่น
มีระเบิดไฟนะพี่เอาปลาเผาให้
อย่านะ ไอ้แค่ เอฟพีพีพวกขนาด
เฮ้ยมันจะหนัง
เอฟ พี พี พวกมึงก็ยังจะมาเกรียนกันอีกเหรอ มันมันก็เกินไปอ่ะกูพูดเลย
ไอโอมดูดีๆนะ
เออเดี๋ยวมันขี่เลยตรงกลางเดี๋ยวบอก
ความหวังนี้อยู่ที่มึงเลยนะโอม
บอกพลาด
โดนหลัง
บอกพลาดปุ๊บคือจบเลยนะ
หมอมึงรายงานสถานการณ์ด้วยนะหมอ
ไม่เห็นมีใครเลย
อืมใจเย็นๆเลสโซนโอ้โหไอทุกคนสวดมนต์ด้วย
โอ้โห
ไอจ่ามึง
ถ้าถ้ามาลงกากบะ
ไอจ่า
แก
จ่า
รถมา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 ปักกี้
นี่
ไอเฮียไอโอม
โอ๊ยไม่กระโดดวะ
ไอโอมาโถ
โอ้ ย
กำลังดูเลนโซน
พอเลยพอเลย
โอ้โห
เซ็ง บอกให้รายงานบอกให้รายงานพลาดเหยื่อไปหนึ่งคนแล้วเนี่ย
เออ
มันไม่เห็น
แล้วถ้าเกิดไอ้นั่นเป็นตัวสเกลไอ้ตัวไอ้นั่นเป็นตัวสเกลนี่บันเทิงเลยนะ
มึงไม่
ก็หันมาดูเลนโซนเฉย
รถมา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 เร็ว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 
รถมาแล้วรถมาแล้วรถมารถมา รีบ
พวกมึงตี้เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยกูโมโหจากไอ้คันเมื่อกี้นะกูไม่ได้ฆ่า
ไม่เก็บ ไม่เก็บ airdrop ไง
โอ้โหมันยิง
ก็ไม่ได้
หมวกผมบินเลยว่ะ
จังหวะหันมาคุยกับพี่เบี่ยวไงหันมาดูเลนโซน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงเลยอันเนี้ยมึงเลย
เออมึงต้องมีความพร้อมโอม
ก็ไม่ได้ซูมดู
มึงมึงพลาดอ่ะหน้าที่มึงดูไงโอม
กูนั่งดูเองก็ได้วะสัตว์เอ้ย
รถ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  buggy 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 buggy
เมื่อกี้อะไรกัน
buggy จอด
Enemies ahead!
จอด
โอ้โอ้จอดไกลขนาดนั้นก็ปล่อยมันเถอะ
จอดแล้วก็หมอบไปเออ
โดนไปดี โดนไปดีสัตว์
อ๋อตีเดียวกันสัตว์ชัดเลย
ไอคนไอคนที่ขี่รถ buggy ผ่านไปนั่นแหละ
เออนั่นแหละตีเดียวกัน
โอเค เคลียร์ให้แล้วนะโอเคไหม
นอนต่อ ไม่โอเคอะมึงอะ
มาแล้ว
มาวะมาเกี้ยว
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยมีเฮ้ยใครรีบลั่นวะ
มามามา buggy buggy มาเลย
ชุดหมอยของข้าชุดหมอยของข้า
อ้า วเป็นไงเป็นไง airdrop เหมือนเก็บมาให้ว่ะเอ้ยดีว่ะดีว่ะ
สงสาร เพื่อนมันคงวนกลับอะเชื่อผมดิ
บอกไอ้เหี้ยกูสาไปต้องเก็บตั้งนาน เนี่ยบอกให้มาตั้งนาน
ไอ้ตี น่าจะเป็นตี airdrop ไอ้ตรงที่ขีดตัดออกไปปะ
เออ ยังยังเดี๋ยวมีมาอีกต้องมีมาอีกต้องมีมาอีก เราจะกวาดทุกตีที่ข้ามสะพานมา
หมดแล้วมั้ง ไอ้ยังยัง
ความพยายามเราก็มีเนาะ บ้าบอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว buggy มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่
มาแล้วมาแล้ว
buggy เหรอพี่ รถ ไม่น่ารีบยิงอะ ดาวหนึ่ง
ยืนยืนยืนยิงระวังด้วยนะยืนยิงยืนยิงระวังด้วย
ลงมาดิ
ไอ้จ่าไม่น่ารีบสอยเลยไอ้สัตว์ มันล่วงหนึ่งใช่ไหมโอม สวย จ่ามาเว้ย ต้องลุยแล้วจังหวะเนี้ย
มันสี่ตัวเลยนะ อย่าวิ่ง พี่อย่าไปพี่ แนะนำอย่าไปสี่ตัวพี่พี่ไปคนเดียวอ่ะ
อยากมีส่วนร่วม
ไม่ถึง โดนนัดหนึ่งขา
จากลับสิวะ <laughs> ไอ้จ้าวิ่งกลับ
กลับมาพี่
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
สี่ตัวนะยิงให้ไม่ได้ที่รถไม่มีด้วยอ่ะ
วิ่งกลับมาจ้าจ้าวิ่งกลับมาจ้า เดี๋ยวมันก็ดันมา แล้วกูปาสโมองให้แล้วย้อย
อยากได้
เดี๋ยวมันวิ่ง
อยากได้กระสุนนะ
มันโดดไปตัวแล้ว
โดดหนึ่งใช่ไหม ซ้ายกับขวาโดดอะ
ใช่ใช่ใช่โดดขวา
โดดขวาโอเคบนเกาะมีคนแล้วนะ เพราะว่ามันมียิง
ดาวหนึ่ง
อันนี้ตัวไหนนะบนหรือล่าง
ตัวบน
เดี๋ยวผมลงล่างให้
อ๋อเห็นละ
ระวังนะ
โอ้โหล่างสามตัว
ล่างสามนะพี่
ใช่ล่างสาม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูขวาให้พี่พี่ยิงซ้ำผมไม่
มาอยู่ฝั่ง นี้
Enemies ahead!
มาวิ่งซ้ายวิ่งขวาเลยปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูขวาให้ ยิงซ้ายไปเลยพี่มันขึ้นขวาไม่ได้ผมดูให้อยู่
อยู่หลังเสาเนี้ย
Enemies ahead!
กับหลังเสาเนี้ย
เอออยู่ขวาด้วยขวาด้วย ฝั่ง ซ้ายขวาเลย
Enemies ahead!
สองเสาเลย รอรอหมอกไล่มาละ
ให้ผมลงไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมยัง ดูพวกวิ่งได้ ไม่นั่นรถมาแล้ว
เฮ้ยขวาขวาระวังขวาจากบ้าน ใครยืนเปิดอเล็กระวังนะขวาขวาจากบ้าน
เฮ้ยมาอีกเหรอ
มาอีกแล้วนี่คืออะไร
ทำไมเสียงยิงไปฝั่งนู้นวะอยู่ด้านล่างยิงอ่ะด้านล่างยิงอ่ะ
ไม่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 อ่ามันมีตัวที่บ้านด้วยบ้านขวาเราอะ บ้านขวาริมริมน้ำอะ อเล็กระวังทางขวาทางบ้านนะ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาดาว
ซ้ายดาวหนึ่งละ
ผมผมไปชาร์จนะ
เอาจริงเหรอจ้า ไอตัวมันมีตัวบ้านเคาะอยู่จ้าอย่าวิ่งเปิดออกไป
เอาจริง
มันมีบ้านขวาเคาะอยู่
ไอ้บ้านมันเป็นบอทค่ะ
อ๋อบอทใช่ไหม
บอทค่ะ
ขวายิงโดนนัดหนึ่งแล้วเจ็บแล้ว
เสาขวาเสาเสาขวาเสาขวาย้อยเสาขวา
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สวย เคลียร์หลังเคลียร์หลังสะพานด้วยมึงอะ
เนี่ย
แจมแมว
เฮีย
โอเค น่าจะหมดละ เหลือพวกในเกาะละ
ตรงนี้ตรงนี้มีคน
Enemies ahead!
เห็นว่ามันยืนอยู่อะ
โดนนัดหนึ่ง โดนโอเค
เอา
สองคน
นอนอยู่นอนอยู่ชุดหมอย
เออชุดหมวยขวา
ขาใครบังเต็มเต็มลำเลยเนี่ย
วิ่งชาร์จไหมสัตว์ รถชาร์จไหม
โอเคชุดหมอยปะ
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาอีกตัวเอ้ยมันมีสามตัวนะเตียนะ
เออใช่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  มันดึงกันอยู่มันดึงกันอยู่
มันไม่ดึงเอ๊ะมันมันดึงตัวพี่ยิงด้วย
เอาไงช้าๆดีไหม
รอดูวงพี่
โอเค
ขอเซฟมัน
มันน่าจะดึงแล้ว
ขอก็สักแชมป์กันพี่
มันน่าจะดึงแล้วล่ะ ที วี พี ดูง่ายกว่าใช่ครับผมเล่น
รอมัน
ที วี พี ยังไงมันต้องง่ายกว่าอยู่แล้วครับผมใช่สาม
สามคนใช่ไหม
สามคนตรงเตียงสามคน
ก็ตีเดียวตีอ่ะ
ตีเดียวกันหมดเลย
โอเคตีเดียวแหละ
ก็ตี้เดียวเหรอตี้เดียวนะ
นั่นแหละตีนั่นแหละ
เอ้าวงแดกวงแดกอย่างนี้ก็ต้องมีเจ็บต้องมีเจ็บ
เจ็บดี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 
ถ้ามัน อยู่ตรงไหนพี่มา
ไปเนอะไปยึดเนินขวามาปะ
ขอบวงมันอยู่ขอบวง
เฮ้ย มันเออ
เดินไหนมาให้หน่อยดิพี่ไอ้ตรงอยู่ตรงไหน ต้นไม้ไหนวะ
แถวแถวหลังหินนะ เฮ้ยมันซ้ายมีอ่ะคุณตี้เหรอ
เฮ้ยมี
โอ้ยเชี่ย
ไหนวะ อ๋อ
ซ้ายก่อน
หลังหินนี้ ตัวหนึ่ง จ่ามีจ่ามีมุมยิงปะ หลังหินนี้แหละตัวหนึ่ง
สุดเตียมีสองตัว
มันมันน่าจะตี้เดียวกันแหละน่าจะอ้อม
ไม่เดี๋ยวมันขว้างควันแล้วพี่มันจะเอาบ้านวะ
โอเคตายเลยปะโอเค
อ้าวตายตายตายเคลียร์
เออเอาขวาขวาขวาไปขวาพี่ไปไปมันเอาบ้านเลยดิพี่
เหลือ เหลือเหลือไอ้นั่นละ
มันชิดบ้าน
ก็จะเอาบ้านไปชิดบ้านก่อนเลย
โอมระวัง
รถก็มีไม่เอาไปวะ
บ้านมี รถมาดิ
อยู่ในบ้านเลยเหรอ
น่าจะบ้านนะ
ชิดบ้านปะล่ะ
ชิดดิชิดดิ
มีมีมี
ผมเอารถไปนะ
จัดจัดไปเลย
โดนหัวแล้ว
อือหือชุดแดงป่ะข้างกำแพงเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ผมชิดเลยนะ
เอ้าตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนั่นแหละตัวสุดท้าย
และข้างบ้านเขียวอะ
สวย
ไป
เฮ้ย ได้แชมป์ด้วยอ่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
<laughs>
ผมมาตาเดียวได้แชมป์เลยอะโอ้เป็นไงเป็นไง
<laughs> ไอ้จ้า
<laughs>